ผมไม่ได้ค่าตัวนะฮะ เอองานนี้ผมมาด้วยใจครับ ตัวผมมาเพราะว่างานนี้มันแจ๋ว ดีใจมากครับกับกับการที่ได้มาร่วมเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงนะครับ
อืม
<coughs> ด้วยผมเป็นคนคนกรุงเทพโดยกำเนิด
ค่ะ
เป็นลูกหลานนครปฐมปนกับ
อืมอืม
จีนฮะ
อ่า
ก็ดีใจมากๆที่ที่กรุงเทพมีงานแบบนี้ ตอนเด็กผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นมาในกรุงเทพอะความมันของผมคือการได้ออกไปข้างนอก
เออ
ได้อยู่กับเพื่อนๆ ตอนที่ผมเรียนโรงเรียนผมก็ได้ได้เดินแถวเยาวราช ได้โตมาแถวสวนเบญจสิริ แล้วมันรู้สึกว่าการที่เราได้ใช้ชีวิตข้างนอกมันมันมีคุณค่าฮะ
อืมอืม
แล้วพอมีงานแบบนี้บ่อยๆ ผมก็อยากให้มันมีมาเรื่อยๆครับ
อืมอืม
แล้วผู้ว่าคนปัจจุบันของเราเป็นคน outdoor อยู่แล้ว
เออ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอมันมีงานแบบนี้บ่อยๆ เนี่ยมันมันมันดีครับ แล้ว
เออเออ
ยิ่งหนังเราได้มาฉายด้วยยิ่งอยากมาเลยครับ
ค่ะตอนเออ
แล้วแล้วพอมาได้มาเห็นบรรยากาศคนเยอะแยะมากมายเลยเราต้องตื่นเต้น
โอ้ยวันนี้ต่อให้เนี่ยฝนตกนะครับ คนยังเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากๆครับ
เออ
ขอบคุณมากๆคือสวนรถไฟเป็นเป็นเป็นเหมือนปอดของกรุงเทพอีกแห่งหนึ่งอ่ะที่คนแถวนี้เขาก็มาใช้ชีวิตกัน การวิ่งก็เป็นเป็นส่วนเป็นส่วนสำคัญของของสวนรถไฟแล้วก็คนเยอะอยู่แล้ว ได้มาฉายที่นี่ก็เหมือนกับได้มาฉายในที่ที่เป็นตำนานที่หนึ่งอะครับ
อืมอืมอย่างตอนนี้กรุงเทพเองก็เริ่มสนุกขึ้นเนาะในทุกๆวันเราเราอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่เป้
อ่าผมก็ว่าก็มันก็มีความต้องการหลายอย่างที่ทำให้กรุงเทพดีขึ้นนะครับ
อืม
ก็รอครับ เรามีความหวังแล้วเราก็รอให้ผู้นำเราพาไปในทางที่ดีขึ้นครับ
เออเออแต่วันนี้ก็ถือคำว่าทำทำสำเร็จอยู่เนาะคนก็แบ้บเออให้ความร่วมมือมากันเยอะเลย
โอ ใช่งานงานนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ จะเห็นว่าผมตามข่าวอยู่ มีหลายที่ที่ไม่ให้ฉายบ้าง มีหลายที่ที่ไม่เกิดขึ้นบ้าง ซึ่งซึ่งพอทางเราได้ฉายแล้วมีพี่น้องมาดูกันเยอะขนาดนี้ก็รู้สึก happy มากๆครับ
อืมอ่ะพอวันนี้เราได้เล่น โฟร์ King ด้วยแบบทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลยแบบเป็นเข้าชิงนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยผลงานเรื่องต่อๆไปเราต้องแบบมากกว่านี้ไหมคะพี่เป้
คือความจริงผมก็เอาจริง ๆ ก็โตมากแล้วอะ <laughs> ถึงว่าเมื่อเทียบกับน้องๆก็ก็ยังยังชอบในงานด้านนี้อยู่ครับ แล้วก็
อ่า
พยายามทำงานทุกชิ้นให้ออกมาดีครับ
อืม
คือช่วงหลังผมก็ตั้งใจมาตลอดครับ แล้วก็เอ่อก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังทำงานทางนี้อยู่ เพราะว่ามันดูมันจะมีอนาคตต่อไปเรื่อยๆ
เออ
หนังไทยละครไทยมันจะมีท่าทีที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับก็
ค่ะ อืมอืม
ก็น่าจะได้ทำกันไปเรื่อยๆครับ
ค่ะมีแผนเรื่องต่อไปยังคะตอนนี้ทั้งหนังทั้งละครอ่า
อันนี้ถ่ายอยู่ครับถ่าย ถ่ายช่อง Workpoint อยู่ครับ
อ่า ถ่ายช่องเวิร์กพอยต์
ถ่าย
ทางเวิร์คพอยต์ดีมากเลยเรื่องอะไรนะ
อยู่ช่องเวิร์กไม่สนใจเลยอ่ะเออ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 
อ่าเรื่องแม่สื่อโลโซครับ
อ่
นะ
ครับ ก็เป็นละครตลกเฮฮาเลยครับ
า เออเออเออ
ผมก็พยายามรับสลับสลับกันว่าดราม่าบ้างซีเรียสบ้างตลกบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะให้มันให้ให้ทำหลาย
อืมอืม
ๆ แบบครับ
อืมอืม
สนุกมากครับ แล้วก็
แล้วยังอืม
อาจจะมีโปรเจกต์ต่อไปเรื่อย ๆ ครับ
อ่า แล้วอย่างหนังเองจะมีแบบอะไรให้ติดตามอีกไหม
ก็คิดว่ามีครับ แต่ก็ยังไม่กล้าบอกครับ
อืม
เพราะว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญาครับ
เอาเหรอแต่มีการจีบแล้ว
<laughs> ก็ก็ก็คิดว่ามีครับ
เออ
คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ครับอืม
เออเออเออถ้าในปีนี้น่าจะรู้คำตอบไหม
อ่ะรู้ครับ เดี๋ยวมาบอกครับ
อ่า
เดี๋ยวพอเขาประกาศเมื่อไหร่ผมรีบบอกเลยโม้เลยครับ
อ่า เออ
แสดงว่าเราก็อยากเราเองก็อยากรับเล่นเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับ ก็คืออยากมัน ก็อยากเล่นอยู่แล้วครับ ถ้าบทภาพยนตร์ดีๆ ทีมงานดีๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันท้าทายเรายังไงคะสำหรับเรื่องใหม่
ยังยังบอกไม่ได้ขอโทษด้วยครับ
เออเออ
โอกาสโอกาสหน้าครับพี่ เจอกันเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังครับ
เออ เอาพี่ไปความรักนิดนึงเป็นไงบ้างตอนนี้กับกับมิเรียม
ได้ครับ ยอดเยี่ยมครับเหมือนเดิมครับชิวๆครับ
พอพอพอเริ่มเปิดตัวมันเริ่มแบบมีรูปมีอะไรออกมาให้ได้เห็นเยอะขึ้นเนาะ
คือผมก็ไม่ค่อยกล้า ไม่ค่อยกล้าลงเยอะหรอกแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันบ่อยอะครับมันพอมันลง
อืม
คลิปเขาผมก็ถ่ายคลิปผมเขาก็ถ่าย มันก็เลยแบบ
เออ
มันก็เลยต้องลงบ้างอะครับ
เออมันคลั่งรักไหมตอนเนี้ย
ใช่ไหมมันดูแบบ
มันดูหวานจังเลยทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเออเออ
เฮ้ย หวานเหรอผมหวานเหรอ ผมพยายาม
มันดูไม่เป็นเรามันดูไม่เป็นเราไง
ก็อยากถ่ายรูปเขากันอะไรอย่างงี้มันก็คือแบบ
ผมพยายามไม่หวานแล้วนะ
เออ
ข้างรักนะพี่เป้
รอรอรอมันเป็นคำพูดที่ผมไม่ค่อยชอบเลยข้างรัก แต่ว่า
<laughs>
ก็คุณมาถามผมเอง ผมไม่ได้ข้างโชว์ซะหน่อย
เออ เออ
เออก็ก็ไม่มีอะไม่ไม่ได้ข้างรักครับ
เออ
ปกติครับ นานแล้วนานแล้ว
เออ
ค่อยๆเป็นค่อย
เออ
ๆ ไปครับ
ค่ะอืมพอพอพอมันเปิดตัวแล้วมันเริ่มโล่งมันสบายขึ้นไหมเพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้
ไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย
ปกติมันก็ง่ายอยู่แล้วครับไม่ไม่ติดครับ
อืม
ไม่ติด
อืมอืมทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมเนาะเออ
ใช่ครับ
พี่เป้ขอดราม่าเรื่องหนึ่งครับผมเขาบอกว่ากิจกรรมกิจกรรมเนี้ยใช้เงินค่อนข้างใช้งบสูงค่อนข้างสูง
อ่ะ ได้สิ แป๊บนึงนะคะ
และเงินส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการจ้างศิลปินจริงไหมครับการ
อืม
เออ
จ้างศิลปินมางานอย่างเช่นเอาวันเนี้ย
ผมไม่ได้ค่าตัวนะฮะ
เออ
อ๋อ
ดัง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 พี่ไม่ได้
เออ
เออ
เอองานนี้ผมมาด้วยใจครับ
เออแสดงว่าศิลปินที่มาหลายๆคนก็ก็คือไม่ได้ได้ค่าตัว
ผม ผมไม่รู้ผมตอบแทนคนอื่นไม่ได้แต่ว่า
อืม
แต่ตัวเรามาด้วยใจ
ตัวผม ตัวผมมาเพราะว่างานนี้มันแจ๋ว น้องๆหลาย
เออ
ๆ คนในแก๊ง โฟร์คิง เขาก็อยากมา แต่เขาติดภารกิจ
อืม อืม
น้องหลาย ๆ คนไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศไปทำงานก็เลยมาไม่ได้แต่ว่าทุกคนอยากมาร่วมกันในงานนี้ครับ
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าศิลปินทุกคน วงดนตรีอ่ะ
ทุกคนเต็มใจ
เขาน่าจะมาฟรีใช่ครับ
อืมอืมอืม
ถ้าจ้างจริงก็มาครบสี่คนเนาะพี่เนาะ
ถ้านั่งจ้างจริงก็มาเต็มโปสเตอร์อะแต่นี่แต่นี่ทำไม
<laughs>
ถ้าจ้างผมคนเดียว น้องคนอื่นเขาก็ต้องงอนดินี่ไม่ได้จ้างครับ
เออใช่ไหมเออก็มาฟรีเคลียร์ๆไปเลย
ครับ เคลียร์เคลียร์ไปเลย
เออ